รับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
กิน ในช่วงที่ตอนนี้ก็กำลังทาน
สุดทึ่ง เมื่อเจอช่างดำกินข้าวเป็นกะละมัง
มื้อเช้านะคะ ดูนะคะเอฟ ซี
ป๊าด
เขากำลัง
อืม
พี่น้อง
โตเป็นหนุ่มนะคะ หนุ่มคนนี้กำลังโต
อืม
เจ้าไปหิวโซมาจากไหนนี่
เป็นหนุ่มนะเอฟซีนะ เขาก็เลยแบบว่า
อย่างงี้แหละ
อืม
กำลังเจริญอาหาร
มันสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง <chuckles>
อ่ะพูดไปเด้อพูดไปเด้อ
เขากำลังที่แบบว่าอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน
อืมเหมือนกับอยู่ อยู่ใกล้โรงบาลมาก ๆ แล้วผอมผอม
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะ
อ้าว มันก็เข้าโรงบาลไง ไม่สบาย เขาเรียกว่า
อ๋อ
เออ
หมายถึงไปโรงพยาบาล
อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อืม
ขอโทษนะที่ตามไม่ทันในคำพูดของพี่ดำสิริ
ใครว่าตามไม่ทัน อืม
เอฟ ซี อย่าบ่นนะคะว่าไปถ่ายพี่ดำสิริตอนที่กินอาหารนะคะ เพราะว่าพี่ดำสิริบอกว่า
โอ๊ย ไม่ต้องพูดเลย
ให้ถ่าย ให้ถ่ายใช่ไหมพี่ดำสิริ
ก็ถ่ายถ่ายเลยถ้า ถ้าอยากจะถ่าย
ก็ฝาก เอฟ ซี ไปให้กำลังใจพี่ดำสิรินะ เอ๊ะพี่ดำสิริทำ YouTube ไหมคะ
หือ
เห็นบอกโทรศัพท์เสียเหรอวันนั้นน่ะ
เสียงตั้งแต่นู่นแล้ว
ก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
อืม ต้องถ่าย ดีสุดแล้ว
ถ่ายไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มัน เดี๋ยวให้มันมาเองก่อน
โอ้ให้มันมาเองเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวมันก็จะมากับสายฝนนะ จะตกลงมากับสายฝนนะ
อืม ร้องไห้จนน้ำตาออกเลือดก็มันไม่ได้ถ่ายหรอก <laughs>
<laughs> อารมณ์ดีตลอด
อืม อืม โอ๊ย อะไรมันก็มีทางแก้หมดนั่นแหละพี่ แต่มันต้องใช้เวลา
ทุกอย่างต้องใช้เวลา
ทุกอย่างต้องใช้เวลา
ฮะ อันนี้คือมาม่ากี่ห่อคะเนี่ย
อืม โอ๊ยจักสิถามเฮ็ดหยังเนาะ
ไม่ต้องถาม
<laughs>
เออเข้าใจ
เออ เขาบอกว่ากินเวลาหิว ถ้าแบบมันหิวจะจัดๆก็กินได้เยอะ
ไม่ ไม่
แต่ถ้าไม่หิวเขาก็ไม่กิน
อืม
เขากินเหมือนอะไรนะเขาเคยไปบวชไงเขาก็เลยกินเหมือน
เราอุตส่าห์บอกว่าให้กินตรงเวลาเขาบอกจะกินทำไม
เหมือนพระธุดงค์
อืม
กินตอนหิวจะจัดนี่แหละ มันถึงจะแซ่บใช่ไหม
อ้าว ก็ ก็ ก็คนหิว
โอ้กำลังร้อนๆเลยนะควันขึ้นฉุยๆเลย
ก็คนคนไม่หิวแล้วไปไปซื้อแล้วไป
ทำภารกิจเสร็จแล้วก็มาตุ้มมาโฮมกันนะคะ
แล้วให้เขากิน ใครเขาจะกินอะ
ใช่ใช่ใช่
ออืม
จ้ะ
มันถูกทุกตรงแหละ
อ่ะถูกทุกตรงจ้า มันตรงทุกถูกก็ได้นะพี่ดำนะ
ส่วน สร้างดำทำไมทำไมไม่ไปกิน
อืม โอ๊ย เดี๋ยวเกรงใจเขา
อ๋อมานั่งกินคนเดียว
<laughs>
กินมาม่านะช่างดำกินมาม่า
โอ๊ย อยากอายเดะ
เอาอยากอายแล้วให้ถ่ายทำไมเนี่ย
อืม
มาม่าใส่อะไรน่ะมันเห็นมันเป็นพริกป่นป่ะหรือแจ่วบอง
ต้มโค้งเหรอรสกลิ่นต้มรสต้มโค้งเหรอ
อ๋อ มันไม่ใช่ มันต้องมี
เพราะว่ากลิ่นมันหอม
ส่วนผสมนิดหน่อย
ค่อยดูแล้วเหมือนมันมีแจ่วบอง
อืม มันบ่แม่นแจ่วบอง
บ่
มันเป็นไอ้ ลิ้น ลิ้นหมูต้ม
โอ้เมนูแซ่บๆนะทำเองหรือแม่ทำให้คะ
อืม
มาค่ะ
ทำเองดิ
โอ
ความสามารถมันมีอยู่
้ เอ้ยเดี๋ยวนี้มีความสามารถล้วนๆนะ
อืม
อยากกินต้องทำเองนะ
อืม นี่ยัง
โอ้โฮ ช่างดำกินหมดไหม
อืม
กินหมดไหมคะ
คำโตเลย
อ๋อไม่หมดก็ไว้กินตอนเที่ยง
อ๋อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวฝาปิดไว้
อ่า กินหลาย ๆ เด้อจ้ะ
เอาคำโตคำโต
ครับครับครับ
เอฟซี นะ เป็นกำลังใจช่างดำเด้อ
ครับ
คำโตถึงจะแซ่บนะ
รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ
ครับขอบ
ไม่ได้เนื้อมันนะนะ
อะเนี่ยค่ะ
โลกนะ
เดี๋ยวพวกเราทานข้าวเสร็จนะคะ
เพราะว่ามันจะอร่อย เราก็โทรไปอยู่แล้ว ค่อยซื้อแล้วค่อยซื้อเยอะซื้อแล้วสามร้อย
นี่นะคะผักที่เราเก็บ ลวกเสร็จแล้ว
ค่อยบอกว่าค่อยยังไม่เอาค่อยจะไปเอาวันเสาร์ วันเสาร์นะค่อยจะไปเอา
บ้านเจ้าอย่าทำ
เนื้อหมูนะ เนื้อหมูกับ
พริกนี้มันไม่เผ็ดหรอก
บ้าน
เขาเรียกว่าอะไรนะยับ
คอยกัดกินแล้วมันไม่เผ็ด
ยับยออัน
มัน
คางบอก
มันใหญ่เฉย
เนื้อยับยอคางบอกเลยนี่เลย
มาดูกับข้าวของเรานะคะกล่องข้าวเหนียวแล้วก็ลวกผักผัดหน่อไม้นะคะ
เขาเอิ้นว่าอะไรเนาะ
ขนมจีนนะคะขนมจีน
ผัดหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะเอฟ
ถามว่าสมองไม่ใช่ของยาก
ซี
จักเขาเอิ้นไม่
แจ่วแมงแคงต้มหน่อ
ถามก็ไม่มี คำตอบ
เห็นเห็นลอกออกจาก
ไม้ โอ้โห
มีแต่การ
กระดูกมันนะ
เมนูหน่อไม้เลยนะคะ
จินตนาการของตัวเอง
อันนี้กระดูกก็เขาก็ตัดนี่คือมีแต่ลอก
ส่วนแอนก็จะเป็นขนมจีนเจนะคะ
ขนมจีนเจค่ะ
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ส่วนที่มันต่อกระดูกนะอันยับยอโครงมัน
มาค่ะเอฟ ซีมามามีมะละกอสุกด้วยนะคะนี่
ยอดอะไรเนี่ย
มะละกอสุกนะยอดอะไรนั่น ผักทึกตำลึง
ไม่ใช่
ตำลึงป่า
ไม่ได้
ตำลึงปลาผักโบงอะนะเขาเอื้อตำลึงปลา
ไม่ได้นี่อันเนี้ย
ไหนตำลึงผักบุ้งผักบุ้งกับผักบุ้ง
อัน อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะผักอะไรนะเขาเอื้อผักมะล่ำมะล่ำบ่
ตำลึงก็ตำลึงไง
โอ้
เออผัก
มาลำกินกับอัน
อืมผักมะล่ำมะล่ำมะล่ำนะคะ
ตำกุ้งน่ะนะ มันมีตรงไหนอีกอ่ะ
เอานั่นเด่น ตรงข้ามเรา
มันไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อ เขาบอกค่อยถามเขาแล้วเขาบอกกินได้ ค่อยก็เลย
ถามต้นเขาเหรอ เบื่อนี่แหละค่อย
ถามปะถามชาวบ้าน ชาวบ้านที่
แล้วเจ้าไปเก็บเสื้อนี่นะ
นี่นี่ตรงข้ามองค์ปู่
มาย่าที่
เนี่ย เอาเลยกินมาย่า
ฝั่งโน้นเหรอ
เพนเลยบอกว่า
มาฮะ
ฝั่งโน้นเหรอ
มันเบื่อนะกินเพนเลยพักบง
เออ
แล้วอยู่ว่าพักมาลำน่ะมันมีแม้
ยายเจ้าเคยกินอยู่บ่
นี่นี่
ย่าเขากินไหมผัก
ฮะ
ก็กินทั่วทิพย์ทั่วแดน
กินแล้ว
บ่แม่นค่อยถามยายอันที่มาล่ำนั่นแล้วว่ากินได้แล้วว่าน่ะกินกับป่นกับแจ่ว
นั่นล่ะยายตาบอดอันดองเจ้าน่ะเฮ็ดอันนั้นน่ะกินได้เฮ็ดนกยูง
บ่
ค่อยกินแล้วก็หักแอะหักเอ็นโอ้ยไปนอนโรงพยาบาลสิบห้าวัน
ลงมากินข้าวมาลงมา ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
กินลองแล้วเบิ่งค่อยมีกินอีละค่อยยันตาย
แบบนี้มันต้องพิสูจน์
กินโลด
มันเป็นแบบเลิก
แล้วลูกค่อยก็เมาเฮ็ดเธอนั้นก็ลาบเลย
อืม มันก็ยากเหรอ
แล้วก็ไม่อยู่น่ะ
แล้วเขากินเบิ่งแล้วคือหนียอดนี้เราก็จะกิน
นี่ยังน่ะ
อืม
พืชล่ะ
นี่ยังน่ะ
อืมมันก็ยาก
นี่ยังน่ะ มันก็กินรสแล้วลูกมันก็
อืม เพลงเพลง ช่างดำช่างด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำอย่าทำแบบนี้
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ำลืมลืมช่างดำ
ใจเย็น please please
อ๋อโทษทีนะครับผมก็เลยถ่ายคลิปมันก็ติดเป็นทีละ
อืมมันมีแก๊บเนอะมันแข็งเนาะ
แล้วคนไม่กล้ากินคนไม่เคย
พักมากๆครับ
กินเบิ่งแล้วเขาคุยคุยจะเมา
ไหนผักไหน
เขาบอกว่ามันเหมือนผักอันนั้นนะ
ถามลุงดิกินได้ไหม
ลุงกินได้ไหมยอดอันนี้อ่ะ
เนี่ย
ก็กินแล้วเหมือนเมาเมา
กินได้ที่มันอยู่ข้างทาง
ยอดอะไร
ไม่รู้แล้วว่าผักมาลำมันมีแม่
เออผักมาล่ำ
เออเขาบอกว่ามันจะกล้ากินไหม
ผมกินไม่ได้หรอ
ฮะกินแล้วเมาเมา
เอา
เมาเมา
ไม่ได้
ทำไมบอกว่ากินได้
ไม่ได้ระวัง
ไม่พักล
ระวังเด้อไม่ได้อย่าไปกินนะ
กินแล้วคือเมาเนี่ย
ำลำบ้านเฮาเลยนี้
มันแนวนั้นล่ะ
อ้าวข่อยกระถามผู้ลูกก็เนาะข่อยก็ไม่แม่นว่าข่อยจะเก็บมา
คอยกินแล้วกินแล้ว
กระถามชาวบ้านนี่ล่ะเขาว่ากินได้กินกับป่นกับแจ่วข่อยก็เลยเก็บมาลองเบิ่ง
พันเลือมันพันง่ายหรือพัน
อย่าไปกินตัวทีบเลย
เอาก็ยังว่ากินโททิพย์แล้วเด้กินไปแล้วยอดบ้ามันใหญ่
เดี๋ยวก็ได้ไปเกิดใหม่
ยังยังยังไม่ได้เกิดใหม่ยังยังไม่อยากไป
ก็ได้ไปเกิดใหม่กินหมูตัว
กินแล้ว
ค่อยกินแล้ว
ไม่ได้ไปเกิดใหม่คนเดียวได้รู้เพราะว่าเอามาให้เพื่อนกินด้วยอะ
เจ้าเบิ่งบ่เป็นบ่ผักลำนะ เจ้าบ่เคยเห็นบ่อยู่เทิงภูนะผักลำ
ค่อยเคยเห็นอยู่
มันยอด
เพิ่นเจ้าเอามาให้เพิ่นจ้ะ
เอามากินเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้
ข่อยก็เห็นมันงามเนาะข่อยก็เลยถามข่อยก็เลยถามว่ากินได้บ่อันนี้นะโอ้ย
ยอดใหม่ฝนตกใหม่มันก็งามทุกอย่างเลย
แล้วแล้วแม่ยอดคุณจะมาลุ
กูบ่ไปเอายอดยางพารามากินนะ
เออแม่
ไปมันงาม
ไปเลย เราอีเน่
เด็ดเอาไป
เขาสิบ่ให้
จะเป็นที่บ้าพวงนะเนาะ
ม่วงลายเลยลุงเลย
คุณน่ะเก็บมาเต็มถ้วยเลยพุ่นนะ
เอาข่อยเห็นมันงาม
แล้วว่าค่อยกินค่อยแล้วว่าคือมีคือพักมาล้ำแล้วกินแล้วกินมาเมา
ข่อยกินแล้วได้ยอดนึงแล้วเด้อ
บ่ตายแล้วอาจจะเป็นบ้านะ
เป็นยาเป็นยาพิเศษรักษาโรคเด้อ
โอ้ย นี่เราก็มาทันเนาะแต่ตายหมู่ครับสุเจ้า
แล้วค่อยกินกินก้อนหมู
พาไปโรงพยาบาลไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
มันไม่กินสองอย่างหลังนะ
แม่พี่
กินก้อนทำมันบ่พักมาล้ำพักมาล้ำห้อยคือคือ
ผักล่ำมันก็ใบกลมกว่านี้นะใบมัน ยอดมันก็อยู่เทิงภูพุ่น
อันนี้ข้างหน้าเลยนะสแมนมาลุง
มันบ่มีเท่านี้นะแต่จิปวงหลาย
คือในดองเล่านะแล้วอีอีนายตาบอดนั่นนะ ว่าอัน
เจ้ากินไปกินมาสิ
เฮ็ดเพนเหลอในดองนี้โอ้ยเฮ็ดนกยูงเฮ็ดอันขี้ควายหลังแตะน่ะนะเขาจูมเขาจูมมันสักลูกดอกสั้นแท้ กิน กินรถจังน้อยแล้วนั่งไปนั่งมารถตารถเตื้อยลงเตื้อยลงแล้วก็หากแล้วได้บัดนี้
เปิดให้ดูหน่อย
กินไป
ผมอยากดูหนังหน้าดำ
อันที่กินแล้วคำบางใหญ่นึงโตบางใหญ่นึง
เอาเอาเอาถ้วยนะแกงน้ำไม้นะ คือใส่ถุงไว้อันนี้คือจัง
ๆดูไม่ได้
หยังเป็นจังได
มัน ย่านอันเปิงอันจาน กินโลด
ลูกเพื่อต่ำอยู่บ่แจ่วจำแจ่วประดานะบอก
แจ่วมันแซ่บเลย มะขามหวาน แช่ตู้เย็น
อืม
อ่ะคลิปนี้สวัสดี